ไปไปครับ วันนี้เรื่องเบาๆกันนะครับ มีเพื่อนๆ หลายคนเนาะถามมาว่า ทุเรียน ใบไม่ใหญ่ ใบไม่เขียว ใส่ปุ๋ยอะไร ซื้อปุ๋ยอะไรมาใส่มันถึงจะใหญ่ถึงจะเขียว ผมว่าถามผิดประเด็นนะครับ เป็นคำถามผิดผิดประเด็นครับ <coughs> ถ้าเกิดว่าทุเรียนใบไม่ใหญ่ใบไม่เขียวนะครับ แล้วก็ ใส่ปุ๋ยแล้วเขาจะหายนะครับ แล้วเขาจะใบใหญ่ใบเขียวสมบูรณ์นะครับ ทุเรียนมันคงไม่ทำยากขนาดนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าทุเรียน ใบเล็กๆนะครับ แล้วก็ใบไม่เขียวนะครับ ผมให้เรื่อง สภาพดินไม่เหมาะสมนะครับ มันมีหลายปัจจัยมีหลายเหตุผลนะครับ ที่จะทำให้ ทุเรียนใบไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าโดยส่วนมากแล้วเนี่ยเป็นผลจากทางดินนะครับ เป็นระบบรากที่ หากินไม่สะดวกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยาก จะทำให้ใบเขาเขียวนะครับ แล้วใบเขาใหญ่ขึ้นเนี่ย ผมให้อยู่สี่อย่างนะครับ ไปไปดูกันมีอะไรบ้าง หนึ่งนะครับ ถ้าหากอยากจะใส่นะครับ ผมแนะนำให้เป็นฮิวมิกนะครับ ฮิวมิกคืออะไร ฮิวมิกคือ ธาตุอินทรีย์วัตถุนะครับ ที่ทับถมกันอยู่ ในดินนะครับ ในดินอยู่ตามเหมืองแร่เหมืองถ่านหินอะไรนั่นแหละครับ แต่ว่าเขายังไม่ถึงขนาดครับ เป็น ถ่านหินเป็นแร่หินหรือว่าเป็นน้ำมันหรือเป็นว่า ก๊าซปิโตรเลียมนะครับ เขายังเป็นฮิวมิกอยู่นะครับ ยังเป็นซากพืชซากสัตว์ที่ทับถมกันมาเป็นระยะเวลานานนะครับ ถ้าใส่ตัวนี้แล้วผมว่าจะดีขึ้นนะครับ ฮิวมิกคือ ฮิวมัสที่ใส่ลงดินนะครับ เขาเรียกว่า ฮิวมิกนะครับ ชื่อฮิวมิกกับฮิวมัสอันเดียวกันนั่นแหละครับ เรียกตอนที่ใส่แล้วกับตอนที่ยังไม่ใส่ อันแรกนะครับเป็น ฮิวมิกนะครับ ไปต่อมา อย่างที่สองที่ผมแนะนำให้เลย ก็คือ โดโลไมต์นะครับ โดโลไมต์ โดโลไมต์เนี่ยสังเกตได้ว่าคนที่ขายเนี่ย ส่วนมากจะเป็นเจ้าของเหมืองนะครับ นี่ ที พี ไอ พี แอล นะครับ ฮิวมิกเขาคืออะไรเหมือนกันครับ เราจะไปเจอสิ่งเหล่านี้เนี่ยอยู่ใน เหมืองแร่นะครับ ที่เขาขุดแร่ตามธรรมชาติครับ ผลิตภัณฑ์แร่ธรรมชาติคุณภาพสูงนะครับ มันเป็นแร่เป็นเหมืองอ่าที่ มันเป็นฮิวมิกที่เริ่ม เป็นผึกเริ่มแข็งขึ้นมานะครับ มันข้างในเนี่ยจะประกอบด้วย ธาตุอาหารหลายอย่างที่ทุเรียนต้องการเลย แล้วเขาเขาจะปรับสภาพดินนะครับ ทั้งฮิวมิกฮิวมัสและก็โดโลไมต์นะครับ จะปรับสภาพดินของเราให้มีความ ร่วนซุยขึ้นนะครับ ให้มีใส่อินทรีย์วัสดุเข้าไปนะครับ ดินจะได้ไม่แข็งกระด้างนะครับ ไม่ไม่ปฏิเสธปุ๋ยนะครับ อย่างที่สองนะครับผมจะอ่านให้ฟังเนาะ โดโลไมต์คืออะไรผลิตภัณฑ์แร่ธรรมชาติคุณภาพสูงที่ได้จากตะกอนของแคลเซียมและแมกนีเซียมทับถมกันมีส่วนประกอบเคมีในรูปของแคลเซียมแมกนีเซียมคาร์บอเนต จึงมีลักษณะเป็นผงฝุ่นใช้เพื่อปรับสภาพดินปรับปรุงดินให้ร่วนซุย เนื่องจากโดโลไมต์เป็นแร่ธรรมชาติมีลักษณะพรุน หรือให้อาหารหลัก ธาตุอาหารรองที่เป็นประโยชน์แก่พืชนะครับ เหล่านี้จะช่วยปรับสภาพดินนะครับสองอย่างแล้วนะครับที่ผมแนะนำที่ทำให้ทุเรียนที่ใบเล็กใบไม่เขียวนะครับกลับสภาพมาได้นะครับหนึ่งคือฮิวมิคฮิมัสนะครับสองโดโลไมต์นะครับ ไปอย่างที่สามกัน อย่างที่สามกันเนี่ยถ้าเพื่อนๆนะครับอยู่ในกลุ่มของปลูกทุเรียนนะครับผมอยากให้เพื่อนเลื่อนเลื่อนดูนะครับรูปที่ต้นทุเรียนที่เพื่อนๆเขาเอามาโชว์นะครับหรือว่าเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับแล้วรู้รู้สึกว่าสภาพมันสวยนะครับใบเขียวแตกยอดดีนะครับ ผมอยากให้สังเกตที่โคนต้นนะครับ เหล่านี้นะครับหลายๆต้นเลยครับ เขาจะไม่เอาหญ้าออกในฤดูแล้งแบบนี้นะครับที่มีอากาศมีความร้อนสูง แดดแรงในตอนกลางวันแล้วก็ความชื้นในอากาศ ต่ำนะครับ สังเกตได้เลยถ้าไม่เชื่อผมไปดูกลุ่มปลูกทุเรียนนะครับแล้วค้นหารูปต้นทุเรียนที่สวยๆนะครับแล้วดูที่โคนต้นนะครับ ท่านจะเข้าใจคำพูดผมเลยครับโดยส่วนมากนะครับ ก็จะมีหญ้าประมาณนี้ ของผมเนี่ยก็ตัดเป็นประจำนะทิ้งหญ้าไว้แต่ว่าไม่ได้ให้เขายาวมากนะครับตัดเป็นประจำนะครับผมใช้เครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะครับ ไม่ได้ลำบากนะผมตัดอยู่ สิบห้าไร่ผมตัดใช้เวลาตัดแค่ประมาณสามวันเองครับขนาดใช้ถ่านนะต้องรอไอ้ชาร์จแบตด้วย มันเหมาะกับสภาพแบบนี้นะครับก็คือไม่ไม่ไปโดนท่อเราแล้วก็ไม่โดนต้นนะครับเพราะมันเป็น เครื่องตัดเอ็นนะครับและหญ้าแบบนี้นี่กระจุยกระจายแน่นอนครับมายาลาบก็ยังไม่เหลือนะครับเครื่องตัดสังเกตได้เลยครับถ้าไม่เชื่อผมลองไปสังเกตเลยครับ พูดง่ายๆว่าผมอยากให้ไว้หญ้านะครับแต่ว่าตัดให้มันต่ำแต่ว่าผมพูดได้ไม่เต็มปากเนาะก็จะมี คนแย้งเยอะทุกวันนี้ผมไม่กล้าพูดอะไรสุดโต่งนะครับผมพยายามเดินทางสายกลางนะครับก็ไม่ได้กระทบอะไรผมมากหรอกแต่บางที <laughs> ก็ทำให้เรา อารมณ์ไม่ดีได้นะครับก็จะกระทบกับครอบครัวกับลูกกับเต้า <laughs> ผมก็เลยไม่อยากฟังนะครับ ผมก็จะพูดเป็นกลางๆนะครับพูดออกมาเป็นกลางๆ ไม่ฟันธงลงไปว่าให้ไว้หญ้านะครับแต่ว่าผมว่าถ้าไว้มันก็จะดีนะครับ สิ่งสุดท้ายเลยนะครับผมว่าจำเป็นที่สุดเลย จำเป็นสำหรับต้นทุเรียนที่ใบไม่เขียว ใบเล็กนะครับ เนื่องจาก ดิน มีความแข็งนะครับ มีความแข็งรากเขาชอนชัยไม่ได้แล้วก็ หน้าดินมันมีความร้อนนะครับอันนี้รูปนี้ถ่ายไว้นานแล้วนะครับประมาณสองเดือนแล้วมั้งครับ ให้พรวนดินซะครับ นี่ผมก็ พรวนดินให้ดู บกจกครับสิ่งสุดท้ายที่ขาดไม่ได้นะครับถ้าอยากให้ ทุเรียนเราใบเขียวใบใหญ่นะครับ บกจกครับ ขุดพรวนดินรอบๆนะครับเดี๋ยวผมรีไป นี่แหละครับพรวนดิน แล้วก็ของผมนี่สา สาดินที่มันเป็นดินร่วนเข้ามาปิด รากทุเรียนด้วยนะครับที่มันโดนแดดนะครับ ปิดไว้ไม่ให้เขา ไม่ให้เขาโดนแดดมากนะครับเพราะว่าผมไปเขี่ยๆดูรากมันลอยมาอยู่หน้าดินนี่เองครับ ถ้าไม่มีหญ้าไม่มีอะไรคุมอะไรก็แดดไหม้ตอนกลางวันนะครับผมเคยเอารูปต้นทุเรียนที่รากไหม้ให้ดูแล้วนะครับ แบบนั้นเลยมันจะไหม้เสียหายบางส่วนแล้วเวลาที่รากเขาไหม้นะครับส่วนที่เสียหาย ก็คือส่วนที่บอบบางที่สุดก็คือรากที่ขึ้นมาใหม่สีขาวๆนะครับเป็นรากหากินนะครับ ทำให้เขาหากินได้น้อยนะครับต้นทุเรียนก็จะประมาณนั้นออกมาในรูปของขาดธาตุอาหารนะครับไม่รู้ขาดอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าขาดเพราะหากินไม่ได้นะครับ จบนะครับเรื่อง เรื่องที่ ใบทุเรียน ไม่ใหญ่ไม่เขียวนะครับ ผมได้ อันนี้เป็นต้นทุเรียนผมนะครับถ่ายเมื่อประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ยังถ่ายใหม่ไม่ได้เพราะว่า เป็นช่วงที่ใบ ใบตันถ่ายแล้วมันก็ไม่สวยมันไม่มียอด กำลังยอดยอดยอดไปกำลังเดินนะครับรอรอยอดข้างมาผมจะถ่ายให้ดูใหม่นะครับ ดูสภาพต้นดูขนาดต้นตอนนี้ไว้นะครับ นี่ถ้าท่านเห็นตอนนี้ท่านจะตกใจนะครับ โตเร็วมากครับโตเร็วมาก ตอนนี้ขนาดประมาณ สี่ห้า นิ้วแล้วมั้งครับใหญ่กว่าท่อสี่นิ้วแล้วครับ ใหญ่กว่าขนาดท่อสี่นิ้วแล้วจากเล็กๆแต่แม่แค่เมื่อสามเดือนที่แล้วนะครับ โตเร็วครับโตเร็วปุ๋ยอินทรีย์ทำให้ ทำให้ลำต้นและก็กิ่งทุเรียนโตเร็วมากครับผม ผมชอบปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ผมใส่ปุ๋ยอินทรีย์น้อยนะครับส่วนคนที่ถามหาสูตรปุ๋ยเอ้ย ผมใส่ปุ๋ยเคมีน้อยครับผมเน้นที่อินทรีย์ส่วนคนที่ถามหาสูตรปุ๋ยนะครับค้นหาเลยเลยครับ ค้นหาคำว่าปุ๋ยในช่องของผมเนี่ยครับได้เลยครับ ขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ